สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะแป้งจะพาทุกคนมาทำเมนูที่ง่ายมากๆค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อตามร้านอาหารตามสั่งเลยเงี้ยก็จะแพงนิดนึงเนาะ เมนูนี้นะคะนั่นก็คือผัดแขนงหมูกรอบค่ะนี่ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะมารับชมวิธีการทำนะคะ แป้งฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือผักแขนงค่ะ อันนี้แป้งหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ แกะออกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะ อ่อนๆเลยค่ะ ถ้าไหนที่ใหญ่แป้งก็หั่นครึ่งประมาณนี้ เอาเป็นพอดีคำนะคะ มีหมูกรอบค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะ วันนี้แป้งใส่แค่นิดหน่อยพอ พริกกระเทียมค่ะ ทุบพอแตกค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ นี่ ครึ่งช้อนโต๊ะลงไปในกระทะเลยค่ะ เมนูนี้นะคะจะผัดไฟแรงๆนะคะ ผัดเร็วๆจะได้หอมๆนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะใส่พริกกับกระเทียมค่ะลงไป ผัดให้กระเทียมพอหอมนะคะนี่ เมื่อกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ แป้งก็จะใส่หมูกรอบลงไปผัดก่อนค่ะ เมื่อหมูกรอบร้อนนะคะ แล้วพริกก็หอมแล้ว ต่อไปแป้งก็จะใส่ผักแขนงลงไปเลยค่ะ ค่อยๆผัดไฟแรงๆนะคะนี่ ผัดแป๊บเดียวค่ะ เมนูนี้ผัดไฟแรงๆให้ผักกรอบๆนะคะ สุกแต่ว่ายังกรอบอยู่ นี่จ้า เมื่อเราใส่ผักลงไปนะคะ และผักเริ่มสลดแล้ว ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะปรุงรสนะคะ โดยการใส่น้ำปลาค่ะนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายใส่แค่ประมาณปลายช้อนพอค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกแบบเร็วๆเลยค่ะ ถ้าผัดแล้วรู้สึกว่าแห้งเกินไปนี่ก็จะเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ผัดแขนงหมูกรอบของแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว หน้าตาน่าทานร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูผัดแขนงหมูกรอบค่ะ ร้อนๆน่าทานมากๆค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเมนูนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หอมๆเลยค่ะ